เสร็จเรียบร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้นะคะที่เราทำเป็นห้องรับแขกนะคะ หรือใครอยากเอาไปทำบ้านนะคะ ที่กลางทุ่งนานะ หรือว่าเอาไปทำเป็นบ้านสวนนะคะ แนะนำเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเราทำเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ยกโครงมุงหลังคานะคะ จนทาสีหรือทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ค่ะ ราคานะคะหมดอยู่ที่นะคะ หกหมื่นสองพัน บาทค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าเกิดใครใช้สินค้าของวัสดุต่างๆนะคะ ถูกกว่าเราราคาอาจจะได้ถูกกว่านี้ค่ะ แต่ตัวนี้นะคะเราใช้ของนะคะ ตามที่เราต้องการค่ะ ประตูอย่างเช่นประตูตรงเนี้ย ประตูบานสไลด์นะคะ ที่เราใช้ใช่ไหมคะ ขนาดนะ เก้าสิบคูณสองเมตรนะคะ เราสั่งตัดค่ะ สี่พันห้าร้อย แต่ถ้าเกิดซื้อสำเร็จมันก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทค่ะ เหมือนหน้าต่างค่ะ หน้าต่างก็อยู่เหมือนกัน เมตรห้าสิบคูณเมตรสิบนะคะ ถ้าเกิดสั่งตัดนะคะ เรา สามพันสี่ร้อย ค่ะ แต่ถ้าเกิดทุกคนไปซื้อเองนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาท ประมาณ สองพัน อย่างเนี้ย ตัวนี้นะคะ หมดประมาณนะคะ หกหมื่นสองพัน บาทค่ะ ยกโครงมุงหลังคา สองพัน ค่ะ ก่ออิฐบวกฉาบนะคะ หมื่นสี่พัน ค่ะ ซื้อของทำฝ้าทาสีปูกระเบื้อง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ค่ะ ค่าช่างกระเบื้องนะคะ ค่าช่างฝ้านะคะ แล้วก็ทาสีค่ะ เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ ช่างเอาอย่างละ สองพันห้าร้อย ค่ะ ส่วนซื้อของมาทำไฟนะคะ หนึ่งพัน บาท ค่าช่าง หกร้อย ค่ะ ประตู สี่พันห้าร้อย กระจก สามพันสี่ร้อย รวมแล้วนะคะ อยู่ที่ราคาค่ะ หกหมื่นสองพัน บาทค่ะ บางคนอาจจะได้ราคาถูกกว่านี้นะคะ โอเคไหม แต่ถ้าเกิดเลือกสินทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับทุกคนนะคะ เลือกวัสดุอุปกรณ์ที่ตัวเองใช้ค่ะ นะคะ ราคาจะแตกต่างกันอยู่กับที่ทุกคนเลือกใช้อุปกรณ์ บางคนอาจจะได้ถูกกว่านี้ค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะขนาด สาม เมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะคะสำหรับ หนึ่ง ห้อง ส่วนตัวหลังนี้นะคะ รวมพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สาม เมตรคูณเจ็ดค่ะ ตัวห้อง สาม เมตรคูณสามเมตรห้าสิบ ระเบียง สาม เมตรคูณสามเมตรห้าสิบค่ะ